วันนี้ผมตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกใหม่ เพราะผมพบว่าได้อยู่ในโลกที่กว้างกว่าที่เคยอยู่ ได้อยู่ในจุดที่สูงกว่าที่เคยยืน และได้เห็นโลกข้างนอกที่ไกลออกไปอีก ได้ทำงานที่ตัวเองรัก ได้คิดถึงใครบางคน
อืมเหรอ จริงอ่ะ
ถ้าเราได้ทำในสิ่งที่ชอบและสนุกไปกับมัน เราก็จะไม่รู้สึกเหมือนว่ากำลังทำงานอยู่ <laughs> เออ เออ ตลกว่ะ เฮ้ย มุกนี้เจ๋ง แต่บางครั้งมันก็ต้องออกไปหาแรงบันดาลใจข้างนอกบ้าง แรงบันดาลใจเลยแบบนี้ เฮ้ย ยังมีสระอื่นอีก แรงบันดาลใจเพียบเลย ให้หัวใจสูบฉีดบ้าง ก็มีความสุขดีเหมือนกันนะโอ้ สวยอะห้ามเด็ด นิสัยไม่ดีหืม อืม เวลาที่มีความสุข เราก็อยากจะมีคนมาร่วมแชร์ความรู้สึก นั่งรถไฟฟ้าไปเซอร์ไพรส์ดีกว่า นี่แหละครับ ความสุขในวันหนึ่งของผม และมันก็อยู่ไม่ไกลเลย นี่เหมือนลืมอะไร อ๋อ ลืมขายของ มาอยู่ด้วยกันนะครับ คอนโดสูงวิวสวย เริ่มต้นเพียงตารางเมตรละ เก้าหมื่น บาท แล้วเจอกันครับ ไปละ TheSky สุขุมวิท คอนโดพร้อมอยู่ ใกล้ BTS อุดมสุข เมโทรสกายประชาชื่น ที่สุดของทำเลเมือง เพียงหนึ่งสถานีถึงรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน พร้อมเปิดตัว สอง ทำเลใหม่ใกล้รถไฟฟ้า เมโทรสกายจรัญ สิบสาม เมโทรสกายวุฒากาศ และอีกหลายโครงการคุณภาพ ใกล้รถไฟฟ้าทุกสาย พร้อมข้อเสนอที่ดีที่สุด ที่งาน PerfectStationPoint สิบสามถึงสิบหก ตุลาคมนี้ ชั้นหนึ่ง สยามพารากอน แล้วผมจะไปรอที่งานนะครับ